สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวมาเล่า เป็นเรื่องราวของสามหนุ่มต่างวัย ที่เดินทางออกไปล่าสมบัติ เขาจะได้สมบัติกลับมาไหม พวกเขาจะไปเจอกับอะไร เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องเล่าข้างกองไฟ ค่ำคืนนี้เสนอเรื่อง ล่าสมบัติปราสาทกลางป่าต้องคำสาป กลางฤดูหนาว ป่าลึกทางภาคเหนือที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ได้รับการเล่าขานกันมานานว่า ลึกเข้าไปสุดสายหมอก มีปราสาทหนึ่งหลังตั้งอยู่กลางป่าดิบ สร้างด้วยหินสีดำสนิท อายุนับร้อยปี ภายในเต็มไปด้วยกับดัก และมีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่มากมาย แต่ทุกคนที่เคยเข้าไป ไม่มีใครได้กลับออกมาเลยสักคน เรื่องเล่านั้นไม่เคยหยุดทำให้คนโลภอยากลองดี และคราวนี้เป็นทีของชายสามคน เดช หัวหน้ากลุ่ม อายุ 40 เก๋าป่า ยิงแม่น เดินป่าเก่ง วิทย์ ชายหนุ่มวัย 30 สายกลยุทธ์ รู้เรื่องกับดักและแผนที่ บอย สมาชิกใหม่วัย 28 ใจร้อนแต่แข็งแรงอดทนสุดๆ เพราะเขาได้ข่าวจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านว่า ช่วงนี้เงาของปราสาทปรากฏให้เห็นชัดกว่าทุกปี แปลว่า สมบัติกำลังรอเจ้าของใหม่ สามคนจึงตัดสินใจสะพายเป้ คว้าปืน ลุยเข้าไปในป่าทันที
การเดินทางเริ่มต้น พวกเขาทั้งสามเดินฝ่าพงหนาม พงหญ้าสูงท่วมหัว เสียงนกประหลาดร้องดังลึกๆ เหมือนไม่ใช่สัตว์ในป่าปกติ ลมพัดแรงจนเหมือนมีอะไรซ่อนตัวอยู่ตามพุ่มไม้ตลอดเวลา คืนนั้นทั้งสามกางเต็นท์ใกล้ลำธาร วิทย์กำลังแกะแผนที่ แต่ทันใดนั้น เสียงเหมือนก้อนหินโยนใส่เต็นท์จากด้านนอก ทั้งสามคว้าปืนพุ่งออกไปทันที แต่ไม่พบอะไร มีแค่เงาต้นไม้ไหวกับลมที่พัดแรงผิดปกติ ป่าอะไรของมัน เหมือนมีใครจับตามองตลอดเวลา บอยบ่นเสียงสั่น เดชตบไหล่ใจเย็น ไม่ถึงปราสาทไม่กลับหรอก
หลังจากนั้นทุกคนก็เข้านอน คืนนั้นก็ปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก จนถึงรุ่งเช้า พวกเขาเดินต่อตามเข็มทิศ แต่ไม่ว่าหันไปทางไหน เข็มทิศก็หมุนเองไม่หยุด เหมือนมีสนามแม่เหล็กอะไรบางอย่างในป่า ยิ่งเดินก็ยิ่งเจอสิ่งประหลาด ต้นไม้บางต้นมีรอยสลักเป็นรูปร่างคนกำลังคุกเข่า และบางต้นมีสัญลักษณ์รูปดวงตาที่ยังใหม่ เหมือนเพิ่งแกะเมื่อไม่นานนี้ วิสูดหายใจ นี่ไม่ใช่ธรรมชาติแน่นอน เดินไปได้หลายชั่วโมง จู่ๆ หมอกก็เปิดออก และปราสาทสีดำขนาดใหญ่ ก็ปรากฏตรงหน้า เหมือนโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน มันเงียบ มันนิ่ง แต่มีพลังบางอย่างที่รู้สึกได้ เหมือนกำลังดึงพวกเขาเข้าไป
เมื่อทั้งสามเปิดประตูหินหนักๆเข้าไป เสียงดังเอียด เหมือนประตูไม่ได้ถูกเปิดมานานนับ10 ปี ด้านในเย็นจนขนลุก พื้นมีฝุ่น แต่ไร้รอยเท้าคน ทั้งที่มีคนมากมายเคยเข้ามาตามตำนาน บันไดทางขึ้นมีรูปปั้นทหารหินสองตัว ยืนหันหน้าเข้าหากัน วิทย์ยื่นไฟฉายส่องดูและตกใจเมื่อเห็นว่า รูปปั้นทั้งสอง มีรอยเล็บขีดตรงอก เหมือนคนสดๆ ถูกทำร้าย บอยพึมพำนี่มาอะไรกันวะ
พวกเขาเดินไปจนถึงห้องหนึ่ง ซึ่งประตูทำจากทองเหลืองสลักลาย เดชผลักเข้าไป และทันทีที่เข้าไป แสงจากไฟฉายก็สะท้อนกับของในห้องอย่างเจิดจ้า ภายในเต็มไปด้วยสมบัติจริง ๆ ทองคำ เพชร เหรียญยุคโบราณ หีบสมบัติ และรูปปั้นแกะสลักล้ำค่า บอยดีใจจนหยิบทองชิ้นหนึ่งขึ้นมา แต่ทันใดนั้น ปราสาททั้งหลังสั่นสะเทือน พื้นแตกออกเป็นรอย ไฟฉายดับ และเสียงคำรามลึกๆ ก็ดังขึ้นจากใต้พื้น เดชตะโกน วางลง ทุกคนวางลงเดี๋ยวนี้ บอยโยนทองคืนแทบไม่ทัน แล้วพื้นก็เงียบอีกครั้ง วิทย์หอนหายใจ สมบัตินี่ห้ามแตะสินะ
ในห้องมืดมีผนังสลักข้อความโบราณ วิทย์ส่องไฟอ่าน มันเขียนว่า สมบัติเป็นของผู้พิทักษ์ป่า โลภเพียงนิด ชีวิตมึงดับ ทันใดนั้น รูปปั้นสององค์หน้าห้อง ก็ขยับคอช้าๆ เสียงหินเสียดสีกัน
บอยหน้าซีด เฮ้ย มันขยับได้ รูปปั้นเริ่มเดินเข้ามาช้าๆ ทีละก้าว ทุกก้าวทำให้พื้นสั่น เดชตะโกน วิ่ง ทั้งสามวิ่งออกมาจากห้องสมบัติทันที แต่โถงทางเดินยาวเหมือนไม่สิ้นสุด พอหันหลังกลับ รูปปั้นก็ยังเดินตามอยู่ด้วยความเร็วเดิม ไม่รีบแต่ไม่หยุด มันเหมือนรู้ว่าพวกเขาจะหมดแรงก่อน
วิ่งจนมาถึงโถงใหญ่กลางปราสาท มีเสาหินต้นหนึ่ง สลักเป็นรูปมนุษย์กำลังยื่นมือออกมา ใต้มือนั้นมีแท่นวางมีดสั้นโบราณ เล่มหนึ่ง วิทย์อ่านสลักบนแท่น ออกไปได้ต้องมีเลือดสังเวย ทั้งสามมองหน้ากัน ไม่มีเวลาให้คิดมาก เพราะรูปปั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เดชกัดฟัน ฉันทำเอง เขาเอามีดกรีดแขนตัวเองหนึ่งแผลใหญ่ เลือดหยดลงบนแท่น ทันใดนั้นพื้นใต้แท่นก็เปิดออก กลายเป็นทางลับพุ่งขึ้นสูงเหมือนลิฟต์หิน ทั้งสามรีบกระโดดเข้าไป ทันทีที่ทางลับปิดลง รูปปั้นก็มาถึงพอดี แต่เข้าไม่ได้
ลิฟต์หินพาทั้งสามกลับขึ้นมาบนป่าด้านนอก หมอกเริ่มจาง ท้องฟ้ากลับสว่าง ปราสาทมองเห็นไกลๆ และค่อยๆ มืดหายลงไปในเงาป่า เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง บอยหอบหนัก โคตรจะบ้าเกือบไม่รอดแล้ว เดชมองปราสาทเงียบๆก่อนพูดว่าจำไว้นะ สมบัติบางอย่างไม่ได้สร้างมาให้มนุษย์เอาไป วิทย์พยักหน้า แต่เรารอดกลับมาได้ นี่ก็คือสมบัติแล้ว ทั้งสามเดินกลับด้วยร่างกายสั่นแผลเต็มตัวแต่ใจโล่งว่าอย่างน้อย พวกเขายังมีชีวิต ถึงหลายคนไม่เชื่อว่ามีปราสาทจริง แต่ทั้งสามรู้ดีว่ามันมีอยู่ และมันยังคงเฝ้าสมบัติอยู่จนถึงทุกวันนี้ สิ่งนี้นะครับคือเรื่องราวของสามหนุ่มที่เข้าไปล่าสมบัติที่ปราสาทต้องคำสาปแล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอดกลับมา เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ